Diesem Spiel gekommen sind. Und nun begrüßen wir die heutigen Mannschaften.
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก รอบรองชนะเลิศคู่ระหว่าง เชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้าน Djurgarden เลยครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันครับรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันไว้คืนวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยนะครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันที่ผ่านมาครับเคยเจอกันทั้งหมดหนึ่งหนครับทางด้านเชลซีครับบุกไปเอาชนะในนัดแรกได้ครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับนัดนี้ก็โอกาสเข้ารอบชิงค่อนข้างสดใสครับ ก็มาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ นะครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยรูโรเมนครับจะเป็นทางด้าน เจอร์การ์เด้นครับชุดสี กลมจะบุกจากขวาไปซ้ายก่อน บอลย้อนคืนกลับมาครับ อีริกสันพากระชากเข้าในมาแล้วหนีคูคูเรย่าได้แล้วไม่ผ่านบาเดชิว เป็นลูกเตะมุมของเจอร์การ์เด้นครับ แล้ว อีริกสันซัดมาตรงนี้ <laughs> โรเบิร์ตซันเชก็ยัง super save นะครับ นี่ครับลูกเตะมุมได้ลุ้นก่อนเลยครับทางด้านทีมเยือนครับ อีริกเซนครับจะเปิดลูกเตะมุมเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ครับโยกเข้าในมาตรงนี้มงเคลียวมาได้ อย่างได้ที่โคพาเมอร์ คาเมอร์ ให้มาจอร์แดนซันโชตอกส้นกลับมาโคพาเมอร์ ย้อนกลับมาตั้งที่เอนโซเฟอร์นันเดสแล้วหยอดขึ้นหน้ามา ซันโชไหลต่อมาตรงนี้ <laughs> ยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับ ยังเป็นบอลของอีริกสันวางยาวขึ้นหน้ามา โคพาเมอร์ให้ประตูกลาง มอยเซไกเซโดครับฝากมามาดูอีเก้แล้วซัดตรงนี้ก็ ยังตรงตัวผู้รักษาประตูครับ บอลวางยาวขึ้นหน้ามา ให้มาตรงนี้ <laughs> ยังได้ที่ริเจม ริเจมฝากเข้าในมา เดซันให้มา <laughs> ตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านริเจม หยอดขึ้นหน้ามาตรงนี้ก็หลุดออกข้างไปแล้วครับเป็นบอลทุ่มของเจอร์การ์เด้น เบิร์กให้มาตรงกลาง ชูเลอร์ตรงนี้ไม่ผ่านเอนโซเฟอร์นันเดส นิโคลัสแจ็กสันแทงออกขวามา มาดูอิเก้ให้เข้าในมานิโคลัสแจ็กสันแล้วแทงมาตรงนี้โคพาเมอร์พาเมอร์แล้วจะดีดออกขวาก็ยังไม่ผ่านทางด้านเบิร์ก เบิร์กเลาะขึ้นหน้ามาติดมอยเซเกเซโด มาดูอิเก้ มาดูอิเก้พาเข้าในบาร์ครับวนคืนกลับมาไกเซโด นิโคลัสแจ็กสันแล้วแทงมาตรงนี้ล้ำหน้าไปแล้วครับริสเจม จะเปิดขึ้นหน้ามาครับ เยอร์กาเดนฝากข้างหน้ามาไม่ผ่านมาดูเก้ โคพาเมอร์ แทงออกขวามา มาดูเก้โยกเข้าในตรงนี้แล้วฝากมา <laughs> โอ้ให้มาตรงกลางไม่มีใครครับ นิโคลัสแจ็กสัน ให้มาดูเก้ตรงนี้ก็ได้ลูกฟรีคิกเลยครับจะเป็นลูกฟรีคิกมาของโคพาเมอร์ พาเมอร์อยู่ที่ลูกตั้งเตะครับ ก้มหน้าแล้ว ข้ามหลอกครับตรงนี้ฝากมาตรงกลางแล้วกดตรงนี้ <laughs> ยังตรงตัวผู้รักษาประตูครับลูกสูตรครับ อู้ยังเชลซียังขึ้นนำไม่ได้ บอลวางขึ้นหน้ามา ติดทางด้านไกเซโด เอนโซเล่นกับจอร์แดนซันโชครับตอกส้นมาสวยมอยเสกไกเซโซฝากมาแจ็คสันทัดตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเชลซีขึ้นนำจนได้ครับ โอ้โหนาทีที่ยี่สิบแปดครับจากนิโคลัสแจ็คสันครับ โอ้โหหลังจากที่บทอยู่นานครับสุดท้าย ทำประตูจนได้ครับนิโคลัสแจ็คสันครับกดด้วยซ้ายตรงนี้ครับ
Tor für Chelsea.
นะครับ เชลซีขึ้นนำแบบนี้ก็ น่าจะปิดเกมแล้วครับสกอร์รวมตอนนี้ห้าประตูต่อหนึ่งแล้วครับ เยอร์การ์เดนไม่มีทางเลือกครับต้องบุกกดใส่อย่างเดียวครับ เอนโซให้มานิโคลัสแจ็กสันแทงออกซ้ายมา มาร์กูคูเรยา กูคูเรยากระชากขึ้นหน้ามาเองครับตรงนี้แล้วไหลเข้าใน ยังได้ที่ซันโช ซัดตรงนี้ก็ยังเป็น super save ของผู้รักษาประตู เดี๋ยวลุ้นจากลูกเตะมุมกันตอนนี้เชลซี โอพาเมอร์ครับเล่นสั้นมา ซันโช เจอรันซันโช พาวนแล้วเข้าในมาที่บาเดชิลซัดตรงนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบเลยครับ นี่ครับก้มหน้ากดตรงนี้ครับบอลมันใส่สายครับหลุดออกข้างไป บอลวางยาวขึ้นหน้ามาของผู้รักษาประตู จอห์นสันเก็บได้อีริกสันให้มา จะไหลออกซ้ายตรงนี้ติดลิเจม โคพาเมอร์ พาเมอร์โอ้โหแล้วพาแหวกได้สวยครับโคพาเมอร์ กระชากเข้าในมาตอกส้นมาตรงนี้ยังได้ที่จอร์แดนซันโชสุดท้ายไม่ผ่านอีริกสัน บอลเข้าในมาติดไกเซโดไหลออกซ้ายมา ซันโช เอนโซเฟอร์นันเดสไหลออกขวามาบาดุยเก้แล้วแทงมาช่องนี้นิโคลัสแจ็กสันได้กดตรงนี้สองประตูต่อศูนย์ครับไปกันใหญ่นะครับทางด้านเชลซีครับหนีหายเป็นสองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่สี่สิบนะครับจากนิโคลัสแจ็กสันครับ นี่ครับค่อยๆรำเลียงบอลมาแล้วหลุดมาช่องนี้ได้ล่อเป้าแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ
Tor für Chelsea.
บอลของเอนโซเฟอร์นันเดสให้เข้าในมา ลึกมาถึง มาดูอิเก้ซัดตรงนี้ก็ไม่ผ่านบล็อก มาดูอิเก้ซัดอีกทีหนึ่ง <laughs> ยังดักไว้ได้ บอลเข้ามาตรงกลางเบิก แล้วจะแทงมาตรงนี้ติดทางด้าน ไกเซโดครับ บอลไหลมาซันโชซันโชก้มหน้าแล้วดีด <laughs> อุประตูที่สามยังไม่มาครับเชลซี เตะมุมอีกครั้งครับ พาวเมอร์เล่นสั้นมาจอร์แดนซันโช ดึงเข้าในมาแล้วยังได้ที่นิโคลัสแจ็กสัน แจ็กสันวนคืนกลับมา โทซิน ไม่ผ่านแอนเดอร์สัน วางยาวขึ้นมาแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ เป็นทางด้านเชลซีครับขึ้นนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยรุ่นเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน เจ้าบ้านครับเชลซีชุดสีน้ำเงินจะบุกจากขวาไปซ้ายบ้าง เอนโซ ไหลให้มานิโคลัสแจ็กสันจะกดตรงนี้ก็ ยังติดเซฟครับ มาคอสกาเซีย ให้มาที่ตรงนี้ <laughs> โยกหนีไม่ผ่านมาดุยเก้ บาดิชิวฝากประตูกลางเอนโซ ให้มาโคพาวเมอร์แล้วไหลมานิโคลัสแจ็กสันได้ล่อเป้าแบบนี้อีกแล้วก็สามประตูต่อศูนย์ครับแฮตทริกฮีโร่ไปแล้วครับนิโคลัสแจ็กสันครับ โอ้โหเหมาคนเดียวสามประตูครับ โอ้โหเอาจนได้ครับแฮตทริกครับ นี่ครับหลุดเดี่ยวมาแล้วกดด้วยขวาครับ โอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับเชลซีครับแล้วนี่ครับถอดออกเลยครับนิโคลัสแจ็กสันครับหลังจากที่ยิงแฮตทริกไปครับ แล้วส่งทางด้านเอ็นคุณคู่ครับลงมาเล่นบ้าง
Tor für Chelsea.
ดิกสัน หยอดออกซ้ายมา ให้มาที่ ริเจม มอยเซเกเซโดฝากประตูกลาง จอร์แดนซันโช ไหลออกซ้ายมา มาร์คูคูริยา ให้เข้าในครับเอ็นคุณครูแล้วแทงมาโคพาเมอร์ได้ซัดแบบนี้ก็โอ้โหไปเรื่อยนะครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับ อูเชลซีครับหยุดไม่อยู่แล้วครับ โอ้โหบุก เปิดบ้านถล่มเจอการ์เด้นไปแล้วครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับสกอร์รวม แปดหนึ่ง ครับ ต้องชมโคพาเมอร์เลยครับเลี้ยงรายตรงนี้แล้วหลุดเดี่ยวมาล่อเป้าอีกแล้วครับวันนี้แนวรับเจอการ์เด้นก็มีปัญหาครับปล่อยให้ผู้เล่นเชลซีหลุดเดี่ยวมาล่อเป้าหลายต่อหลายหนเลยครับ
Tor für Chelsea.
บอลของเอ็นคู แทงต่อมาโคพาเมอร์ ไหลมาช่องนี้อีกแล้วครับเปโดเนโตแล้วตวัดกลับเข้าในมา <laughs> โอ้โหยังเคลียร์ออกมาได้บอลยังไม่ไปไหนเอนโซฝากมาเปโดเนโตซัดตรงนี้ <laughs> ติดเซฟแล้วซ้ำอีกทีนึงเออเป็น super save ของผู้รักษาประตูครับยังได้ลุ้นจากลูกเตะมุม บุกหนักจริงๆครับทางด้านเชลซีครับ เราไม่มีทีท่าว่าจะผ่อนเกมเลยครับ เปโดเนโต ผายโยกเข้าในบ่า ให้มาตรงนี้ผู้รักษาประตูก็ รับสบายออกบอลเร็วมาแล้วครับ ทางด้านกราบขวา จอห์นสัน จอห์นสันกระชากขึ้นหน้ามาตรงนี้ไหลเข้าในมา <laughs> เราไม่ผ่านบาเดชิลคูพาเมอร์ ฝากมาตรงกลางเอ็นคุณคูเอ็นคุณคูแหวกเข้าในแล้วครับตรงนี้เอ็นคุณคูแล้วกดตรงนี้ <laughs> ยังบินเซฟเอาไว้ได้ครับ เปโดเนโต วนเข้าในมาเอนโซเอนโซแล้วกดตรงนี้ก็ยังตรงตัวผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูก็ออกบอลขึ้นหน้ามาแล้วครับ แต่ออกบอลไม่ดีตรงนี้ยังเข้าทางจอห์นสัน ฟาเดลไหลออกขวามา อาซาโลไม่ผ่านแกเซโด <coughs> แล้วสไลด์ตรงนี้ผู้ตัดสินให้ได้ฟาวแต่เล่นเร็วไปแล้วครับเปโดเนโตยกขึ้นหน้ามาโคพาเมอร์หลุดมาแล้วมงชงมาเอ็นกุนคูแล้วซัดตรงนี้โอ้โหห้าประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหไปกันใหญ่จริงๆครับเชลซีครับเปิดบ้านถล่มเจอการ์เด้น ถึงห้าประตูแล้วครับในเวลานี้ครับ ลงมาเป็นยิงลงมาเป็นยิงเลยครับ สกอร์รวมตอนนี้ เก้าประตูต่อหนึ่งเข้าไปแล้วครับ ต้องชมเลยครับลูกยิงของเอ็นคูตรงนี้ครับ
Tor für Chelsea. Die Nummer zehn,
ไฟเดล ไม่ผ่านเอโซ
Christopher
บอลของเอ็นคูไหลมาโคพาเมอร์
Nkunku.
ฝากมาที่เนโตยกมาซานโชมงตรงนี้ลึกมาถึงผู้รักษาประตูครับ แล้วจะกระชากมาตรงนี้ เอริกสันยังได้อยู่ครับ เอนโซ ฝากประตูกลางโคพาเมอร์ย้อนคืนกลับมาเอนโซ แล้วให้เข้าใน <laughs> ไหลต่อมาสวยแล้วโคพาเมอร์ตวัดกลับเข้าในมาโอ้โหประตูต่อศูนย์แล้วเอ็นกูได้ลุ้นแฮตทริกอีกครั้งครับ เป็นผู้เล่นที่ลุ้นแฮตทริกคนที่สองครับของเชลซีครับ หลังจากที่นิโคลัสแจ็กสันทำไปได้แล้วครับ โอ้โหลงมาแป๊บเดียวครับเหมาสองประตูครับ นี่ครับ โอ้โหกดด้วยขวาครับเหน่งๆเลยครับ หกประตูต่อศูนย์เข้าไปแล้วครับ คู่เราเจอการ์เด้นไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาเลยครับ โอ้โหวันนี้คิดว่าน่าจะหวัง อย่างน้อยๆก็ตีไข่แตกขึ้นมาครับ ซันโช ฝากเข้าในมา ยังได้อยู่ที่มาร์กอสแกเซีย ไหลออกซ้ายมา เอริกสันแทงมาที่แอนเดอร์สันแล้วไหลมาช่องนี้ลึกมาถึง ซันเชสครับ ริเจม ฝากมาที่โคพาเมอร์ พาเมอร์ยกขึ้นหน้ามาตรงนี้แล้วเปโดเนโตไปเข้าในแล้วซัดตรงนี้ยังไม่แฮตทริกครับ โอ้โหแล้วจะเป็นบอลสวนของเจอร์การ์เด้นไหลออกขวามา อาซาโร่ติดทางด้านเอโซนิดหนึ่ง โควิลแทงออกซ้ายมา คูคูเรยา ให้มาที่จอร์แดนซันโชครับแทงออกซ้ายมา มาคูคูเรยา คูเรยาฝากเข้าในมา ไม่ผ่านอีริกสัน แล้วจะเป็นบอลสวนครับ แต่ก็สวนได้ไม่สุดแล้วแล้วโคพาเมอร์ได้กดตรงนี้ชนคานโอ้โหสุดท้ายยังมาเข้าทางผู้รักษาประตูครับ โอ้โหนี่ครับ แล้วโอ้โหเอาจนได้ครับเอ็นกุนคูครับ เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหแล้วมาจบสกอร์แบบนี้สะเทือนถึงอังกฤษครับ โอ้โหเอ็นกุนคูครับ เหมาคนเดียวสามประตูครับแล้วเป็นแฮตทริกคนที่สองของเชลซีครับ เหลือจะเชื่อครับในเกมเดียวมีผู้ทำแฮตทริกถึงสองคนครับ นิโคลัสแจ็กสันแล้วก็ จบด้วยเอ็นคุนคูครับซัดด้วยขวานี้โอ้โหยิงสวยจริง โอ้ฟอร์มดุฟอร์มเดือดจริงๆครับทางด้านเชลซีครับ
Tor für Chelsea.
Die Nummer achtzehn.
โอ้โหแล้ว เชื่อว่าแฟนๆเจอการ์เด้นนี่อยากให้จบตรงนี้แล้วครับ โอ้โหโดนขนาดนี้ครับ แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับเป็นทางด้าน เชลซีครับ เปิดบ้านถล่มเอาชนะเจอกันได้ไปได้เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ